อยากให้พี่น้องประชาชนคิด แล้วก็อย่าไป ปิดตาย วิงวอนขอความร่วมมือนะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจการทำงานของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ด้วย จบแล้วก็ควรจบไม่ควรเอาไอ้ประเด็นคำพูดคำจาบนเวทีหาเสียงเนี่ย มาเป็นประเด็นในการที่จะ กำหนดทิศทางให้ร่วมอันนั้นได้ไม่ให้ร่วมอันนี้ได้อยากให้พี่น้องประชาชนคิด แล้วก็อย่าไป ปิดตายนะฮะ หรือแม้กระทั่งสวก็ตามนะฮะก็อยากจะให้คิดช่วยกันว่าเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าได้ พรรคเพื่อไทยเขาไม่มีประเด็นอะไรนี่อย่างประเด็นตอนนี้นะอาจจะมีบุคคลขึ้นมาโจมตีคุณเศรษฐาซึ่งเป็นแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยนะ ที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะผมฟังดูแล้วมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลยงั้นก็เลยบอกวิงวอนขอความร่วมมือนะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจการทำงานของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ด้วยเพื่อเขาจะได้บริหารประเทศนะดูแลพี่น้องประชาชนให้มันอยู่ดีกินดีมีความสุขนะให้เป็นไปตามนโยบายให้ได้ด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ